สวัสดีครับ ก็กลับพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นาทีนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นตามคาดการณ์เอาไว้นะครับ การโคจรของทองคำนะครับ ในด้านของขาลงนั้นครับ มันก็ได้หมดฤทธิ์เดชลงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในกลุ่มของสมาชิก วี ไอ พี เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ประกาศเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยมันก็มีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ไปไล่เปิดขาย sell นะครับ เพราะว่ามันปรับตัวลงครั้งนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นครั้งสุดท้ายตามธรรมเนียมที่ผมเวลาที่ผมประกาศว่าเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นใครที่ไปไล่ขาย sell นะครับ หรือว่าดูกราฟไม่เป็นนะครับ ก็คงจะติดเหวกันตอนนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ มันก็สามารถไต่ระดับขึ้นมาได้นะครับ โดยสามารถผ่านด่านราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญได้นะครับ ก็ทำให้สัญญาณซื้อ buy ระยะกลางเนี่ยนะครับ มันทำงานนะครับ แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดได้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ซึ่งไอ้เป้าเนี้ยผมบอกไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วว่ามันจะต้องไปถึงเป้าราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ในวันศุกร์มันก็ขึ้นไปถึงเป๊ะพอดีเลยนะครับ ฉะนั้นในกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี เนี่ยนะครับ เราจะมีการอัปเดตตัวเลขต่างๆนะครับ ในการคำนวณต่างๆในทุกๆวันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับใน YouTube ในวันจันทร์บ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วในภาพรวมนะครับ ท่านที่ติดตาม YouTube มาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ วี ไอ พี นะครับ ท่านสามารถนำแผนของใน YouTube เนี่ยนะครับ ไปใช้วางแผนหรือว่าอ้างอิงได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมคำนวณให้นะครับ เป็นรายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็มันจะแตกต่างกันเรื่องของแค่ว่า real time กับไม่ real time แค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านที่ติดตามใน YouTube ก็ติดตามมันต่อไปนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ แบ่งปันความรู้กับท่านอื่นๆ เพื่อนรักท่านนะครับ ญาติมิตรท่านด้วยนะครับ ถ้าจะได้มีแผนการเล่นในแต่ละอาทิตย์นะครับ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ติดต่อมาได้ทางหลังไมค์นะครับ ทีนี้เอ่อเอาตอนนี้ก่อนนะครับ ปัจจุบันนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันยังไต่ขึ้นนะครับ ไปตามแรงของเทระยะกลางนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ป้วนเปี้ยนมาถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิ สิบสี่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญแล้วนะครับ พร้อมค่าเงินบาทครับที่แข็งบาดใจนักลงทุนเหลือเกินครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทองคำแท่งเนี่ยก็ไปป้วนเปี้ยนที่ในราคาในกรอบ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ก็คงชีช้ำกระหล่ำปีกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่ทองคำจะขึ้นไปสูงมากกว่านี้นะครับ ก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวตอบคำถามจากทางบ้านนิดนึงก่อนนะครับ ก็มีคำถามนะครับมาเยอะมากเลยนะครับว่า ทองคำครับจะขึ้นไปได้เยอะอีกไหม จะได้เตรียมตัวล็อกพอร์ต สำหรับชาวเหี่ยวที่ติดราคาต่ำไว้นะครับ ผมตอบให้แบบนี้นะว่า จากการคำนวณเทรนขาขึ้นระยะกลางรอบนี้นะครับ อาจารย์เติ้งได้ฟันธงไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่า ถ้าเกิดมันขึ้นไปได้นะครับ มันจะไปถึงกรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ และถ้าฟลุกสุดๆจริงๆครับ ท่านจะไปเจอตัวเลขสุดท้ายที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ นี่คือคำถามแรกนะ คำถามที่สองครับ แล้วทองคำจะย่อลงอีกทีได้ถึงเท่าไหร่ แล้วจะได้เอ่อเข้าซื้อติดมือไว้บ้าง หรือแก้พอร์ตบ้างนะครับ ผมตอบแบบนี้นะ ทองคำครับ จะย่อลงได้เต็มที่ครับ ในเบื้องต้นครับที่กรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่สองครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ แค่สองกรอบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะถ้ามันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยแปด หรือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้เนี่ยนะครับ เทรนทองคำครับ มันจะเปลี่ยนเป็นขาลงระยะกลางอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ จบคำถามที่ถามมานะครับ ก็ตอบให้คร่าวๆนะครับ หวังว่าคงจะช่วย คลาย ข้อทุกข์ใจต่างๆในใจได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแผนการเทรดทองคำกันแบบเจาะลึกกันนะครับ เอ่อวันนี้อาจจะยืดยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงนะครับ ก็ยังไงก็ทนฟังนิดนึงก่อนละกันนะครับ ก่อนจะไปดูบทความนะครับ ผมก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่า สำหรับลูกค้านะครับที่เทรดด้วยมือนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยวอีก สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะสิ้นสุดการ นับจำนวนหลอตนะครับ ที่โครงการเทรดทองได้ทองนะครับ เทรดทุกๆ ห้าสิบ หลอดก็แจกทอง หนึ่งสลึงนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็รู้แล้วว่าใครได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศแจ้งให้ทราบในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจครับ ผมบอกเลยว่าหลังสงกรานต์ครับ น่าจะเป็นเดือน ห้า เดือน หก เนี่ยนะครับ น่าจะมีการแจกทองอีกรอบหนึ่งครับ ใครสนใจก็เตรียมเปิดพอร์ตรอไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเดือน ห้า เดือน หก เราก็มาลุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะดิวกับทางโบกไว้ให้นะครับ อันที่สองครับสำหรับลูกค้าที่เปิดพอร์ตใหม่นะครับหรือว่าลูกค้าเก่านะครับโบรกเขาก็ยังแจกโบนัสให้เหมือนเดิมนะครับเทรดทองเปิดพอร์ตครับทุกๆพันเหรียญครับก็ได้โบนัสห้าร้อยเหรียญนะครับกับสองร้อยเหรียญในพันต่อไปนะครับอันนี้คือโบรกแจกให้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อันที่สามครับผมต้องมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็กราบขอโทษลูกค้าทุกท่านนะครับทั้งสามร้อยท่านนะครับว่า จากที่ผมเคยประชาสัมพันธ์เอาไว้นะครับเรื่องของการดีลเรื่องของการ free swap หรือว่าดอกเบี้ยให้กับลูกค้านะครับว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสามารถปิด position หรือปิดออเดอร์ได้ภายในเจ็ดวันนะครับ ก็จะ free swap ให้นะครับแต่หลังจากภาคปฏิบัตินะครับที่ผมได้ดีลกับโบรกเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าลูกค้าเล่นอยู่กับโบรกผมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเล่นอยู่ฝั่งซื้อหรือฝั่ง buy เนี่ยนะครับก็จะมีการเสียค่า swap หรือว่าเสียดอกเบี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดใครเล่นฝั่งเปิดขายหรือฝั่ง sell เนี่ยก็คือจะได้ บวกกำไรจากดอกเบี้ยซึ่งโบรกเนี่ยเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับนักลงทุนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอผมดีลว่าให้เป็น free swap นั่นหมายความว่าเราดีลกันไว้ว่าไอ้ฝั่ง buy เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องไม่เสีย ค่า swap ให้กับให้กับทางโบรก กลายเป็นว่าพอภาคปฏิบัติออกมาครับ โบรกเขาไม่คิดคือ free swap เนี่ยคือเขาฟรีทั้งสองด้านเลย ฝั่ง sell แทนที่จะได้กำไรจากดอกเบี้ยก็ไม่ได้ ฝั่ง buy ก็ไม่ได้ก็คือเท่ากับว่าลูกค้าไม่ได้อะไรเลยฉะนั้นผมมองแล้วว่าการกระทำแบบนี้ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเสียเปรียบ นะครับเสียเปรียบซึ่ง แทนที่ลูกค้าเนี่ยที่เล่นฝั่ง sell เนี่ยจะได้กำไรจากการที่ติดเหวอยู่แล้วได้ดอกเบี้ยเข้าทุกวันในพอร์ตในพอร์ตนะครับจะได้ไม่ต้องเติมเงินเนี่ยนะครับทำให้ลูกค้าที่เสียโอกาส ผม จึงบอกแบบนี้ว่านะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผมได้ทำการแก้ไข แล้วก็ประสานงานให้กับทางโบรกนะครับ คืนเงินกำไรจากดอกเบี้ยให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับยังไม่ได้นะครับให้ติดต่อมาทางผมนะครับก็รอดูจนถึงสิ้นเดือนนะครับว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ให้ติดต่อมาทางอาจารย์เติ้งนะครับหรือถ้าเกิดโบรกเนี่ยคืนเงินล่าช้านะครับเดี๋ยวผมอาจารย์เติ้งครับจะรับผิดชอบเองให้ทุกบาททุกดอลลาร์นะครับและก็ขอให้สมาชิกนะครับทั้งสามร้อยกว่าท่านนะครับยกเลิกการเข้าร่วมโครงการของไอ free swap นี่นะครับ นะครับแต่ว่าโครงการอื่นก็ยังตามปกตินะครับจะเป็นโบนัสจะเป็นทองคำหรือโครงการอื่นเนี่ยยังปกติอยู่นะครับยกเว้นแค่ free swap อย่างเดียวนะครับเพื่อที่ว่าท่านจะไม่เสียโอกาสในการที่ว่าจะได้กำไรจากการเล่นฝั่งขาย sell นะครับ ก็ บอกแบบนี้นะครับว่าขอให้ลูกค้าอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็สบายใจได้ครับว่าตราบใดที่ท่านอยู่กับผมนะครับ ผมจะไม่ยอมให้ท่านเสียเปรียบโบรกเด็ดขาดนะครับ ลูกค้าผมทุกท่านจะไม่มีคำว่าเสียเปรียบโบรกหรือจะไม่ยอมให้โบรกไหนมาเอาเปรียบลูกค้าอาจารย์เติ้งเด็ดขาดนะครับ ผมย้ำไว้ตรงนี้เลยนะครับ ฉะนั้นท่านสบายใจได้ ผมยืนอยู่ข้างฝั่งลูกค้าเสมอนะครับ ไม่ยืนข้างฝั่งโบรก ฉะนั้นแล้วถ้าโบรกไหนนะครับ ได้ดูคลิปผมนะครับ แล้วมีข้อเสนอดีๆ ให้กับทางลูกค้าผมนะครับ อ่าก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำลูกค้าไปให้นะครับ ฉะนั้นแล้วผมย้ำนะครับ ปัจจุบันผมดีลอยู่ทั้งหมดสามโบรกนะครับ และสามโบรกนี้ก็มีข้อดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งผม manage ให้ให้กับลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยหรือว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยลงตัวที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครโบรกไหนสนใจอยากร่วมงานกับผมก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำลูกค้าไปให้แล้วกันนะครับ ย้ำว่า อย่าโกง อย่าเอาเปรียบลูกค้าผมเป็นพอครับ ไม่งั้นผมไม่จบนะครับ ผมเล่นไม่เลิกเลยนะครับ ผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกราบขอโทษนะครับ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ว่าไปเข้าร่วมโครงการแล้วมีปัญหานะครับ ผมยินดีรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ สบายใจได้เรื่องนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอดูจนถึงสิ้นเดือนแล้วกันนะครับ ว่าไอ้เจ้า swap ต่างๆ ที่ว่าท่าน ควรจะได้แล้วไม่ได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวโบเขาจะ refund คืนกลับไปให้นะครับ สบายใจได้ โอเค จบนะ อันนี้สุดท้ายครับสำหรับเรื่องของ robot นะครับ ใน robot ของหวานเย็นแล้วก็ Hardcore เนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็ กำไร พอสมควรแล้วนะครับ ก็เก็บกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา เจ็ดสิบ กว่าท่านแล้วนะครับ ที่ลงทุนในด้านของ robot นะครับ ก็ใครได้กำไรเท่าไหร่ยังไงก็ไปดูนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เราก็มาถอนกำไรไปใช้กันนะครับ ก็มีคนถามมาว่า เอ่อตอนนี้ robot ทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่ะผมตอบแบบถ่อมตัวแล้วกันนะครับ ก็ได้นิดหน่อยอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของจริงเป็นยังไงก็ ไปถามนักลงทุนที่เขาลงทุนอยู่แล้วกันครับ ผมไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหมั่นไส้เอานะครับ เล่นกันเงียบๆเฉยๆกำไรไปใช้สบายๆดีกว่าครับ ถ้าเกิดอยากรู้ก็ตามกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้อ่ะ วันนี้ก็นอกเรื่องเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ชัดเจนในด้านการลงทุนกันนะครับอ่ะ มาดูแผนการเซ็ตทองคำครับ ในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ภาพรวมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับสัญญาณซื้อ buy หรือว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับทำงานแล้วนะครับ ผสมผสานกับเทรนขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่นะครับ ออกมาในรูปแบบนี้ครับ เทรนขาขึ้นในรอบนี้ครับ จัดหนักแน่นอนนะครับ จะมีการเคลื่อนไหวรุนแรงอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์นี้นะครับ เพียงแต่ว่าจะตามเทรนขึ้นไปต่อ หรือจะสับขาหลอกแค่นั้นนะครับ เพราะว่าจุดไคลแม็กซ์ครับของอาทิตย์นี้ครับ ทองคำครับคงหนีไม่พ้นด่านสำคัญที่ด่านราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ เพราะด่านนี้เนี่ยผมย้ำแล้วย้ำอีกกี่ปีที่ผ่านมาก็ย้ำแต่ด่านนี้นะครับว่าถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ หรือปิดตลาดสูงกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญได้เนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะขึ้นไปแล้วไปรับไม่กลับลงมาเนี่ยมันมีสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดฟ้ายังเมตตานะครับ ย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับ ให้ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญได้ ท่านก็จะเริ่มหายใจได้คล่องขึ้นนะครับ และถ้าหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ หรือปิดตลาดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญได้เนี่ยนะครับ ก็แปลว่าเทรนทองคำขาลงระยะกลางเนี่ยครับ มันถึงจะเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็แปลว่าชาวเหวถึงจะรอดตายณจุดนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วครับภาพรวมในอาทิตย์นี้ครับ ทองคำครับจะวิ่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญครับ ทะลุออกด้านไหนไปก่อนก็วิ่งด้านนั้นเลยนะครับ อันนี้คือภาพรวม ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละข้างนะครับสำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่อยู่นะครับ หรือว่าติดดอยอยู่นะครับ ให้เล่นตามนี้นะ ให้รอเปิดซื้อ buy ครับ หรือว่าตั้ง buy stop รอครับไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ถ้าเกิดสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ จะเกิดสัญญาณซื้อ buy ระยะสั้นนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเกิดฟลุกจริงๆครับ จะไปจบที่กรอบในอาทิตย์นี้ครับที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ อันที่สองครับ ให้นักลงทุนครับ ตั้งรอซื้อครับ หรือว่าตั้ง buy limit รอครับ ที่ราคาในกรอบครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญครับ เป็นไม้แรก หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญเป็นไม้ที่สอง และ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญเป็นไม้ที่สามนะครับ ถ้าเกิดได้ครบสามไม้นี้แล้วครับ ทองคำยังลงต่อนะครับ ให้หยุดการซื้อ buy ทันทีนะครับ อย่าไปไล่ซื้อ buy แล้วนะครับ จะไม่ดีครับสำหรับชาวดอยนะครับ ถ้าเกิดทองคำครับ หลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้เนี่ยนะครับ หรือปิดตลาดต่ำกว่าราคานี้ได้นะครับ เจ้าเทรนทองคำขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ มันจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นแล้วชาวดอยต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครไปรอซื้อเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปรอซื้อในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเด้ง rebound จุดใหญ่ตรงตรงช่วงนี้นะครับ อ่าสำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell นะครับรอบใหม่หรือว่ารอเก็งกำไรขาลงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทองคำขึ้นมาสูงนะคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบไล่เปิดขาย sell นะครับสวนทางเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับถ้าใครชอบเป็นชาวสวนก็ไล่ไปครับแต่ผมคนหนึ่งผมไม่ชอบสวนเทรนนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ถ้าเกิดใครจะสวนก็สวนให้ไวออกให้ไวนะครับแค่นั้นพอนะครับฉะนั้นแล้วครับชาวเฮลครับผมให้เล่นตามแผนนี้นะ คนที่ต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับให้จับตามองราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญให้ดีครับถ้าหลุดจุดนี้ลงไปได้ครับมันจะเกิดสัญญาณขาย sell ระยะสั้นนะครับเป้าหมายกำไรแรกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญนะครับก็คือให้ปิดกำไรออกมาก่อนนะครับหรือใครอยากรอลุ้นครับไปเอาเป้าหมายกำไรที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญเลยก็ได้ก็นี้เป็นกรอบที่สองนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำว่าเจอกรอบแรกกำไรได้ปิดก่อนเลยนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับช่วงของการสวนเทรนนะครับ อันที่สองครับใครที่รอเปิดขาย sell ที่สูงๆนะครับผมแนะนำว่าให้ไปรอเปิดขาย sell ในกรอบแรกครับที่กรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ไม่เห็นกรอบนี้อย่าไปไล่เปิดขาย sell นะครับไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตอนนี้ทองคำมันมันยังมีแรงขึ้นอยู่นะครับแล้วกรอบที่สองครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับเป็นกรอบที่สองในการย่อตัวลงนะครับชาวเฮลครับจำให้แม่นนะครับชะตากรรมของท่านครับฝากไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็น sideway up นะครับฉะนั้นแล้วท่านควรจะต้องมี buy กันพอร์ตเอาไว้บ้างนะครับไม่งั้นแล้วพอร์ตท่านจะเสียหายได้นะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยถ้าผ่าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้นะครับไอเป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า กับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญเนี่ยนะครับก็คงไม่ยากเกินไปแล้วนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับอาจารย์เติ้งครับก็เลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับรอทองคำย่อตัวลงมาครับแล้วก็ทยอยเข้าซื้อนะครับตราบใดที่ทองคำครับยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้อยู่นะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับ ทองคำย่อลงมาก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆครับยังไงทองคำยังขึ้นต่อได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดพลิกโผครับในอาทิตย์นี้ครับมันเกิดการสับขาหลอกหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้นะครับก็ไม่ต้องไปลังเลครับก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนเลยนะครับก็พยายามเล่นให้หมดหน้าตักเลยครับถ้าเกิดมันหลุด หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญหรือว่า หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญได้เนี่ยนะครับก็เปิด sell หมดหน้าตักเลยครับยังไงคุณได้หลุด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแน่นอนแล้วนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่มสมาชิก วี ไอ พี นะครับหรือว่าอยากเปิดพอร์ตกับทางโบรกที่ผมดูแลอยู่หรือว่าเป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์ เติ้งครับ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับแล้วก็ G Good นะครับเบอร์ตรงติดต่อครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับอาจารย์เติ้งไม่มี Facebook นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปไล่หานะครับผมมีแค่เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ แล้วก็ YouTube เท่านั้นนะครับสนใจยังไงครับก็เรียนเชิญนะครับเราก็มาคุยกันนัดเจอกันนะครับใครอยากเรียนเทคนิคกราฟก็แจ้งเข้ามานะครับยินดีสอนให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์วันนี้มีแค่นี้ครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ